พันแปดร้อย กิโลจากสุไหงโกลกบัต้องปรุงเลยครับราดเข้มข้นหมูแดงหมูกรอบหนังหนากรอบเด็ดขาดมากหนานุ่มละลายในปากพุดฮองเฮาบัต้องราดน้ำซอสเลยของเปิ้นเด็ดมากๆวันนี้ลุงหนึ่งมาอยู่ที่จริงใจวิลเลจมาเจอร้านข้าวขาหมูจริงใจเปิ้ลมาจากสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจากสุไหงโกลกมาเชียงใหม่นี่ พันแปดร้อย กิโลนะครับมาไกลมากอาหารนี้จะเป็นแนวฮกเกี้ยนหรือฮักก้าหรือเฮาฮ้องง่ายๆว่าจีนแคะนะครับเป็นขาหมูสูตรของคนจีนแคะเปิ้ลเลยร้านนี้เปิ้ลดังหลายอย่างนะครับไม่ได้มีแต่ขาหมูมีหมูแดงหมูกรอบทุกอย่างเป็นสูตรเฉพาะของเปิ้ลอาหารที่ร้านนี้บอกว่าข้าวขาหมูข้าวหมูแดงบะหมี่เกี๊ยวจะเริ่มต้นที่ห้าสิบห้าบาทนะครับมาร้านขาหมูก็ต้องกินขาหมูก่อนอันนี้สูตรของอาไทยหรืออากงอาม่าเนี่ยหลายสิบปีแล้วนะครับมาเริ่มกันเลยกินขาหมูต้องกินหนังๆมันถึงจะทีเด็ด ผักที่เป็นใส่มานี้นะครับมีทั้งเกี๊ยมฉ่ายหรือผักกาดดองแล้วก็คะน้าบะต้องปรุงเลยครับขาหมูน้ำราดเป็นเข้มข้นมากสำหรับคนชอบรสจัดนะครับเดี๋ยวลุงนึงก็จะใส่น้ำจิ้มให้พอเนาะ น้ำจิ้มหอมเด็ดขาดมากไข่เปิ้ลจะเป็นไข่เป็ดต้มนะครับ ไข่เป็ดต้มนี่มันจะแกนใหญ่ไข่แดงมันจะใหญ่กว่าไข่ไก่ครับเป็นยางมะตูมอีกลิ่นเพลิดเพลินมากเลยครับจานต่อมาฮาวลี่พรีเซนต์ข้าวหมูแดงหมูกรอบสองอย่างนะครับ น้ำราดเป็นเข้มข้นมากเลยมีงาใส่เข้ามาตัวที่น้ำราดหอมงาขาวมากๆ น้ำราดเปิ้ลหอมหอมกินงากินเครื่องเทศมีกลิ่นพะโล้อยู่เล็กน้อยหมูกรอบหนังหนากรอบนุ่มเด็ดขาดมากๆน้ำราดหอมแท้ๆครับอันต่อมาเป็นหมูแดงนะครับดูนะครับหมูแดงชิ้นใหญ่ๆเลยแต่อันนี้จะต้องใส่พริกส้มดองซีอิ๊วนะครับนี่นะครับพริกดองซีอิ๊วแกเลี่ยน หมูแดงหนานุ่มบะได้ซอยบางๆนะครับเปิ้ลเป็นสันคอนะติดมันมาเลยละลายในปากเลยครับตบท้ายด้วยไข่เป็ดต้มยางมะตูม เปิ้ลมีน้ำซุปร้อนๆให้สดชื่นใจนะครับ น้ำซุปหอมมีรสมีชาติลุงหนึ่งชอบกินพวกหมูแดงหมูกรอบอันนี้เป็นเซตพิเศษเปิดห้องว่าชุดฮองเฮาฮองเฮาคือเมียฮ่องเต้นะครับมีแบบฮ่องเต้ แหมอย่างหนึ่งแต่ลุงหนึ่งชอบเมียฮ่องเต้มากกว่าคือฮองเฮาในนี้เปิ้ลมีกุนเชียงนะครับมีหมูกรอบหมูแดงชิ้นใหญ่ๆเบิ่มๆหนาๆมาเลยเนี่ยอันนี้เป็นชุดสำหรับ สามสี่ คนนะครับอันนี้จะขอชุดฮองเฮาแบบเต็มๆกุนเชียงนะครับหมูกรอบหมูแดงเซตฮองเฮาคำเดียวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียง <laughs> บ่ต้องราดน้ำซอสเลยครับของเปิ้ลเด็ดมากๆ ได้ยินเสียงกรอบๆครับหนังหมูมันกรอบมากๆและที่พลาดมาได้บะหมี่เกี๊ยวคนจีนแคะหรือคนฮกเกี้ยนเนี่ยเปิ้ลเป็นคนที่เนี่ยกับข้าวพวกเส้นๆก็อร่อยบะหมี่ร้านนี้เป็นบะหมี่เปาะบะหมี่แบนแต่เส้นใหญ่กว่าเส้นหมี่ปกติเปิ้ลราดน้ำแบบหมูแดงมาเหมือนกันเลยครับน้ำราดหมูแดง และกำนี้บะหมี่กับหมูกรอบสังเกตไหมลุงหนึ่งจะบะปรุงเลยเพราะของเปิ้ลหอม กินกู้กับเกี๊ยวตัวเบิ่มเบิ่ม ไส้เกี๊ยวเป็นไส้หมูมาเป็นก้อนเลยครับมักมาอย่างดีเลยหอมนุ่มสาวกบะหมี่เกี๊ยวกับพลาดมาได้เหมือนกันอันนี้ครับบะหมี่เส้นเปาะนี่บางทีหากินยากครับอันนี้แสดงเปิ้ลทำเองแน่เลยมาเห็นละอันนี้ของกินเล่นนะครับเกี๊ยวทอดอย่างที่ลุงบอกเกี๊ยวเปิ้ลใส่หมูมาหนาเลยไส้หมูแบบแค่เป็นวิญญาณหมูนะหมูเป็นก้อนๆเลยครับในเมนูเปิ้ลบอกว่าของทานเล่นแต่ลุงหนึ่งว่ากินแต่ๆเลยก็ได้ อืม ได้ยินก็ครับเสียงก๊อบก๊อบในปากเนี่ยกรอบแท้ๆเสร็จจากของคาวก็มาของหวานเพื่อความศิวิไลของชีวิตขนมปังปิ้งสังขยา homemade ท็อปปิ้งเพียบเลยสารพัดเลยทั้งสังขยาทั้งเนยนมทั้งน้ำผึ้งทั้งช็อกโกแลตเลือกกันตามสบายเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทกินกู้กับนี่ครับเปิ้ลพาวรีพรีเซนต์เลยชานมสูตรจากมาเลเซียเปิ้ลฮ้องว่าชาระฆังเป็นชาซีลอนนะเปิ้ลเอามาทำเป็นสูตรของเปิ้ลเองเริ่มต้นที่สี่สิบบาทอันนี้เป็นชานมไข่มุก brown sugar เปิ้ลจะสูตรเหมือนคนมาเลเซียเพราะว่าสุไหงโกลกนี่ถึงติดชายแดนมาเลเซียถ้าคนมาเลเซียกินนี่เปิ้ลฮ้องเตตาเร่เริ่มต้นกันขนมปังเป็นขนมปังหัวกะโหลกนะครับแผ่นใหญ่เบิ่มเลยเนี่ย ขนมปังกรอบหอมสังขยาหวานมันเนี่ยครับเห็นเป็นหัวกะโหลกอยู่เลย ชาระฆังสูตรจากมาเลเซียนะครับเปิ้ลผสมหลายอย่างในนี้ครับ หอมไปแหมแบบนึงหอมแต่แต่รสชาติกลมกล่อมชาไข่มุกแล้วเปิ้ลใส่ brown sugar หรือห้องน้ำตาลไหมนั่นแหละไข่มุกสูตรไต้หวันอันนี้ชานมไต้หวัน หอมแตกต่างกับชาระฆังชาซีลอนมันไต้หวันไต้หวันจะได้กับหมูลุงหนึ่งมาร้านขาหมูจริงใจสูตรจากสุไหงโกลกนะครับลุงหนึ่งอยู่กับเจ้าของร้านน้องหนิงคนสวย
สวัสดีค่ะ
น้องหนิงนี่เป็นคนสุไหงโกลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยกำเนิดค่ะอือฮึ
อืมแต่น้องหนิงนี่ได้ข่าวว่ามาเฮียนเชียงใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
มาเฮียนที่พายัพเชียงใหม่แล้วก็มาเปิดร้านเลยครับร้านเปิดกี่โมงครับน้องหนิง
เวลาทำการจะเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ไม่มีวันหยุดอาจจะเป็นหยุดช่วงตามเทศกาลก็คือจะแจ้งผ่านทางเพจร้านเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ
เวลาเปิดร้านจะเป็นเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
โอ้มากินตั้งแต่เช้าตอนบ่ายแรงเลยนะครับ
เย็นใช่ค่ะเก้าโมงเช้าถึงหนึ่ง
มาได้ทุกวันเลยเนาะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งขาหมูทั้งบะหมี่เกี๊ยวลุงหนึ่งขอบอกเลยว่าบะเหมือนร้านอื่นในเชียงใหม่แน่นอนต้องมาลองกันให้ได้นะครับมีทั้งขาหมูหมูแดงหมูกรอบทุกอย่างเป็นสูตรสุไหงโกลกหรือว่าเป็นของคนฮกเกี้ยนที่ทางใต้นะครับเครื่องดื่มกันมาเป็นสูตรมาเลยเนาะครับ
ใช่ค่ะ ใบชาก็จะเป็นแบบทางใต้เลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่มี มาจิ้มกันว่าชาซีลอนรสชาติเป็นจะไดเนาะลำจะได้ต้องมานะครับเปิ้ลมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย กิโลของมูเฮาอยู่ในเชียงใหม่ มาบักกี่กิโลเอง มาจิมกันให้ได้นะครับ ขาหมูจริงใจสูตรสุไหงโกลก อยู่ที่จริงใจวิลเลจนะครับ ใกล้ๆตลาดคำเที่ยง มาเถอะครับ สาวกหมูแดงหมูกรอบ มาร้านนี้บ่ผิดหวัง ขาหมูจริงใจนะครับ จริงใจแต๊ๆเลย ลุงหนึ่งเขาบอกเลยว่าลำแต๊ๆ